ปัญหาที่ นักเรียนทุกคนจะพบเจอและผู้ปกครองก็จะสงสัยก็คือคะแนนเนี่ยสอบกี่ครั้งก็จะนิ่งๆอยู่แถวนั้นหรือขึ้นทีละ 10-20 คะแนน นะครับก็เพราะเป็นว่าเราไม่เข้าใจโครงสร้างของข้อสอบ ข้อสอบเนี่ยของ Digital SAT จะแบ่งอังกฤษเนี่ยเป็น 4 หมวด 4 หมวดใหญ่นะฮะ ถ้าเผื่อเข้าใจ 4 หมวดนี้แล้วแก้ปัญหาได้เนี่ยคะแนนขึ้นทันทีขึ้นเป็นร้อยเลยครับ นะ อย่างหมวดแรกเนี่ยมันก็จะมาเป็น Standard English Convention หมวดที่ 2 ก็คือ Information and Idea หมวดที่ 3 ต่อไปนี่คือ Craft and Structure หมวดสุดท้ายก็คือ Expression of Idea 4 หมวดนี้ถ้าเผื่อแก้ไขได้ คะแนนเราได้แน่นอนเลย ต้องรู้ก่อนว่าแต่ละหมวดเนี่ยลักษณะของโจทย์ลักษณะคำถามคืออย่างไร วันนี้เนี่ยทุกคนมีโอกาสแล้วครับเรามีชุดปลดล็อก Digital SAT รหัสมันก็คือ D01 เรามีทั้งหมด 50 ข้อ พอทำไป 50 ข้อเนี่ยนะครับมันจะรวมทั้งหมด 4 หมวดนี้ออกมาเลยเราจะรู้ทันทีว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรหมวดไหนเรื่องย่อยอะไรเห็นเลยว่าปัญหาเราคืออะไรแล้วก็ไปแก้ปัญหาที่ตรงนั้น เวลาทำโจทย์เราจะให้เข้าระบบของเราล็อกอินเข้าไปปั๊บไปทำข้อสอบ ทำมาเสร็จพอกด submit ปั๊บมันจะขึ้นคะแนนให้เลย แล้วก็ขึ้นเลยว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดจะมีคำตอบให้มีเฉลยให้ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดจะมีคำอธิบายให้หมดเลยครับ เช่นข้อ A ผิดผิดเพราะอะไรจะบอกให้ถ้า B ถูกถูกเพราะอะไรทำไมถึงถูก C ผิด D ผิดเพราะอะไรจะอธิบายให้หมด ตรงนี้ยังไม่พอเรายังมีชุดวิดีโอให้ไปเปิดฟังอีกชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยตอบโจทย์เลยครับคะแนนเราได้แน่นอนเลย